พี่กบอยู่ที่แปลงของ พี่ยศอยู่ที่ น้ำใสนะครับ แปลงนี้ก็ โฉบสารแล้วเนาะ เนี่ย ตอนนี้พี่เขาโฉบสารแล้วเนาะใบมาประมาณนี้นะครับเป็นแปลงที่ปลูก ความห่างเนี่ย ก็เนี่ยฮะความห่าง10ต้นนี้นะฮะประมาณ10 คูณ 10นะครับ ทุเรียนอายุประมาณ7ปี8ปี เดี๋ยวผมพาดูนะครับ ดูใบดูลักษณะนะ เดี๋ยวพาดู ตอนนี้เป็นไงบ้าง ปีนี้ปีที่แล้วปีที่ผ่านมาแปลงนี้ ได้เท่าไหร่เกือบ5 ล้านนะครับ นะเกือบนะไม่ถึงนะเพราะว่าพี่เองจริงๆก็มีคนเหมาเนาะบอกว่าเหมา5 ล้านนะครับ กี่ตันเนาะผมจำไม่ได้นะจำไม่ได้จำจำนวนตันไม่ได้นะครับแต่ทราบว่า มีคนจะมาเหมาแต่ว่าปรากฏว่า พี่เขาอยากจะขายเองก็เลยพลาดราคาไปนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆลองดูนะฮะ โอ้โห ใบดำเงางามเรียกใบตันนะครับ นี่ครับ เห็นบอกว่ามี ออกดอกมาบ้างแล้วนะมีแต่ว่า ไม่รู้ต้นไหนนะครับ โอ้โห นะ ของเพื่อนๆของที่อื่นเป็นยังไงบ้างเนาะพี่กบไม่ได้ออกพื้นที่หลายวันเลยนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสนะเพราะว่าที่ผ่านมาเราเจอฝนบ่อยมากก็เลย ไม่ได้ออกนะครับ ไปพบ พี่น้องชาวสวน หลายวันเลยนะครับคิดถึงทุกท่านเลยนะฮะคิดถึง โอ้คิดถึงลูกค้าทุกคนเลยนะเพื่อนๆครับ พี่ๆน้องๆที่ติดต่อพี่กบก็เนาะยังคิดพี่กบก็ยังคิดถึงตลอดเลยนะฮะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับมี หลายๆที่อาจจะมีเรื่อง ฝนตกหนักมากก็มีปัญหาเรื่องฝนเนาะไม่ทราบว่าทาง พี่นุชอยู่ตรง พี่นุชอยู่ ที่ทับลานนะครับอยู่ตรงอุโมงค์ทับลานเป็นยังไงบ้างเนาะได้ข่าวว่าทางนู้นก็มีน้ำท่วมแล้วก็เป็นห่วงพี่นุชเหมือนกันนะคิดถึงนะพี่นุชก็ขอให้นะ อย่ามีปัญหาน้ำท่วมเลยนะครับแล้วก็ทางพี่ๆที่เขาคิชกูฏก็มีหลายที่นะฮะที่มีปัญหาน้ำท่วมเนาะก็ขอให้ผ่านไปนะครับ แต่ว่าในส่วนของระยองเขาชะเมาเนี่ยก็ ฝนมาทุกวันเลยนะครับ วันนี้นะแดดมาดีกว่าเมื่อวาน2 วันนะแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าช่วงบ่ายจะเป็นยังไงบ้างนะ พาชมสวนพี่ยศนะฮะก็ คุยไปเรื่อยนะครับก็ไม่รู้จะ คุยเรื่องอะไรนะคุยคนเดียวนะครับ พูดอยู่คนเดียว เดี๋ยวกบขอ แป๊บหนึ่งนะขอ นี่เลย อ่ะ พี่เขาปลูกห่างนะเนี่ยอย่างตรงนี้ก็เห็นเลยห่าง แต่ใบ ก็ใบเขียวตันนะเนี่ยใบเขียวเข้มมันเงางามนะครับนี่นะครับเรียกว่า ทุเรียน มี ความสมบูรณ์นะฮะมีความอุดมสมบูรณ์นะ มากๆเลยนะครับ นี่ฮะคือบรรยากาศ เนี่ยนี่ฮะ นะครับ น้องอยู่คนเดียวทำอะไรเยอะทำอะไรอยู่ครับ
วันนี้เหรอครับ
ครับทำอะไรอยู่
วันนี้เหนื่อยยากครับ
อ๋อตัดหญ้าเหรอเดี๋ยวขอชม
อันนี้อาจารย์รถเหรอครับ
พี่กบ
พี่กบใช่ไหม
ใช่ครับเอาตัวนั้นมาให้ นี่ก็เลยถือโอกาส <laughs> เดินชมทุเรียนด้วยเนาะ เท่าแก่กลับยัง
กลับแล้วครับ
กลับแล้วเนาะโห
มาแล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆฉีด สารมังคุดครับ
อ๋อวันนี้ช่วงนี้ทำอะไรบ้างครับ
เฉพาะทุเรียนเหรอครับ
ครับผม
มีแต่แต่ง กิ่งทุเรียนฝั่งนี้ไปประมาณ3-4
แต่ง
วันครับ
อ๋อแต่งกิ่งใช่ไหม
ครับ
โอ้ใบมาดีครับใบดีมากเลยใบเขียวเข้มดีมากเลยเนาะ
ครับ
นี่น้องเขาดูแลสวนของพี่ยศอยู่นะครับสวนนี้ทั้งหมดกี่ต้นนะ
ทั้งหมด300 กว่าต้นครับ
300 กว่าต้นอายุอยู่ที่
7 ปีครับ
7 ปีนะครับน้องชื่ออะไรนะ
น้องซิกรครับสวัสดีครับ
น้องกรณ์สวัสดีครับเนี่ยเพื่อนๆนะครับนี่สวนพี่ยศปีที่แล้วก็ปีที่แล้วหนูมายัง
ปีที่แล้วหนูไปอยู่ชลบุรีก่อสร้างครับ
อ๋อเพิ่งมาช่วยปีนี้
ใช่ครับแต่ก่อนหนูก็อยู่เนี่ย
อยู่นี่อ่ะอ๋อ
ครับแล้วหนูย้ายไปชลบุรีครับ
ครับน้องกรณ์นะครับคนดูแลสวน พี่กบ พาเที่ยวชมสวนด้วยนะมาเที่ยวชมด้วยกันนะครับ เป็นไงบ้าง เจอฝนบ่อยไหมฮะช่วงนี้
เจอบ่อยครับฝนตกทุกวันครับมีแต่วันนี้ไม่ลงครับ
โอ้โห แต่ว่าอากาศแบบนี้ก็มีสิทธิ์มาอีกนะ
ครับผม
มีสิทธิ์อากาศอบอ้าวมากวันนี้อบอ้าวมากๆเลยนะครับแดดแรงมากๆโอ้แต่ว่าใบเสมอมากเลยนะเพื่อนๆนี่ฮะเขาทำได้
ครับ
ใบตันนะฮะเขียวเข้มพร้อมที่จะออกดอกนะถ้า อากาศนะเปลี่ยนกว่านี้แห้งกว่านี้หน่อยเจอหนาวมานิดนึงนะรับรองนะครับ เนี่ยพี่เขาแต่งกิ่งดีมากเลยนะครับโป่ง ขนาดแต่งโป่งมากเลยเนาะ
ครับผม
แต่ว่าพอใบมันมาเต็มที่ ก็ยังถือว่าทึบเหมือนกันนะครับ
ครับใช่ครับ
โอ้โหนี่ฮะปีนี้ เนาะพี่กบก็ โอ้โหเครื่องร้อนด้วยเนาะก็ถือโอกาสนะพาชม เข้าๆประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพี่กบไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายแต่เห็นว่าปีนี้สวนของ พี่ยศเนี่ย ถือว่าโอ้โห ทำใบเขียวเข้มใบเสมอมากนะครับเพื่อนๆเพื่อนคงเห็นเนาะคงเห็น เนี่ยดูใกล้ๆ โอ้โหเนี่ย นี่ครับ อาหารเต็มเลยนะฮะ ปีที่แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากอยู่แล้วนะปีนี้ก็น่าจะไม่แพ้ปีที่แล้วเผลอๆน่าจะได้มากกว่าปีที่แล้วด้วย เนี่ยเพื่อนๆครับ โฉบสารไปแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
กี่วันแล้วครับ
อ่า จบใต้กิ่งวันที่เท่าไหร่ประมาณอาทิตย์กว่าๆ
อาทิตย์กว่าๆอ๋อแล้วอัตราส่วน
ครับผม
ในการใช้สารอะไรทราบไหม
อัตราส่วน
น้ำพ่นครั้งหนึ่งใช้น้ำกี่พันลิตร
อ่า อัตรา300ต้นใช่ไหมก็ใช้อยู่ประมาณ1,500ลิตรครับ
อ๋อครับ แล้วปุ๋ย ตอนนี้ยังใช้ปุ๋ยทางดินยังใช้อะไรไหมฮะยังใส่ไหมฮะ
ปุ๋ยทางดินไม่ได้ใส่นะครับ
ไม่ได้ใส่แล้ว
ครับผมใส่แต่ยิบซ้ำไป
อ๋อยิบซ้ำใส่ไปเมื่อไหร่ฮะ
อ่า ยิบซ้ำใส่ไปประมาณ ไม่ใช่ยิบซ้ำโดโลไมต์ครับโดโลไมต์ใส่ไปประมาณ4-5วันครับ
โดลไมต์ อ๋อโดลไมต์
ใส่ตรงโคนให้มันกันรากเน่าครับ
อ๋อนี่โดลไมต์เหรอ
ครับผมเนี่ยครับที่ตรง
อ๋อใส่โดลไมต์
โคนเนี่ยครับ
อ๋อ
ใส่ไปประมาณ3-4วัน
ครับ เป็นผงหรือเป็นน้ำ
เป็นผงครับ
เป็นผงเนาะ
ครับผม
โอ้โหเนี่ยเพื่อนๆครับเห็นแล้ว ถือว่าเขาทำทุเรียนนะพี่กบมาเห็นใบเนาะใบเขียวเข้มเข้มจนแบบ ดำปีเลย
ครับ <chuckles>
โอ้โหแล้วเสมอด้วยเสมอทุกต้นเลย
ใช่ครับเป็นไซส์นี้ทุกต้นเลย
เป็นแบบนี้ทุกต้นเลยน้องเขาดูแลอยู่ โอ้ แล้วอาหารพืชจุลธาตุพ่นทุกกี่วันครับ
อ่า เขาให้พ่นอยู่ มัน แล้วแต่ช่วงครับมีแต่เขาเว้นช่วงนี้ครับระยะก่อนนี่ช่วงก่อนนี่ตอนช่วงที่ใบเป็นเพสลาดครับ
อ๋อ ครับ
เขาจะพ่นบ่อยเลยครับ
อ๋อแต่ตอนนี้ไม่ได้พ่นแล้ว
ใช่ครับก็ระงับ
สะสมอาหารมาแล้วเนาะ
ใช่ครับก็ประมาณไม่ได้พ่นมาประมาณ14-15วันแล้วครับ
อ๋อ
ปกตินี่6-7วันก็เขาให้ใส่บางทีก็
ครับ
ครึ่งเดือน <chuckles>
ครับแล้ว พวกเพลี้ยพวกอะไรก็แมลงอะไรก็
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยนะฮะเพราะว่าใบมันใบแก่จัดนะใบ
ครับผม ราด่างอยู่กับใบก็ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ครับผม
นะโหงามมากเลยใบงามมากใบสวยมากๆเลยเพื่อน นี่ฮะโอ้โหแล้วก็ไซส์เป็นทุเรียนไซส์อายุ7ปีนะแล้วความห่างเขาได้นะความห่างเขาห่างประมาณ10เนาะ
8 เมตรครับ
8 เมตรใช่ไหม8 เมตรขึ้นไป
ครับผม ใช่ครับ
โอ้พี่กบดูด้วยสายตานะประมาณ8 เมตร8 เมตรขึ้นไปนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนครับเดี๋ยวไปดูตรงนี้นิดหนึ่ง โอ้โห นี่ครับ อ๋อนี่เหรอใช้โดโลไมต์สาดไปที่ตัวต้นเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นยิปซัมครับ
อันนี้อะไร
เพราะว่ามันเป็นบางต้นต้นที่มันเป็นหนอนขึ้นนะครับ
อ๋อ เอออ๋อใช้ยิบซ้ำ
ครับผม
พอยิบซ้ำ
ผสมน้ำแล้วก็ใส่
ผสมแล้ว
สูตรปุ๋ยของอาจารย์โลดที่ว่า
อืม
อะไรอ่ะเขาเรียกปุ๋ยอะไรที่มันเป็นขวดขวดเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
ที่สี
อ๋อตัวยาลาตัวยาลาอ๋อผสมแล้วก็ใช้ยิบซ้ำ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ผสมแล้วก็ทาหรือว่าสาด
ทา ทาแล้วก็เวลาน้ำเยิ้มออกมามันจะแห้งครับแต่จุดนี้มันก็ยังเยิ้มอยู่แต่ที่อื่นมันแห้งหมดแล้วครับเหลือแค่จุดเดียว
ทา อ๋อ อ๋อ โอ้โห โอ้โหนี่เป็นเทคนิคนะฮะดีขึ้นไหมอย่างเงี้ยดีขึ้นนะ
ดีครับดีขึ้นเยอะเลยครับ
อ๋อ โอ้นี่ก็คือ ของพวกนี้มันสามารถใช้ได้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะใช้ได้แล้วเทคนิคก็ปรับเอานะประยุกต์เอาใช้กับตัวยาลาของอาจารย์โนดนะครับ
ใช่ครับ
เป็นเฉพาะบางต้นนะบางต้นนะมาดูใกล้ๆ เนี่ยมันก็จะมีเยิ้มๆนะตรงนี้ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเนาะ
ดีครับตอนนี้มันดีแล้วครับ
เปลือกที่แกะออกนะแกะเปลือกออกเลยนะครับแล้วก็ทาไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แห้งแล้วเนาะ
ครับผมอันนี้ถือว่าแห้งระดับหนึ่งแล้ว
อ๋อดีกว่าเดิม
แค่ทาไม่กี่วันเองครับต้นเนี้ย
กี่วันแล้วเนี่ยทากี่วันเนี่ย
ทานี่ประมาณ 5-6 วันครับ
อ๋อ5-6 วัน
ครับผม
ใช้ยิบซ้ำเลยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ยิปซัมผสมกับ
ตัวยาลา
ยาปุ๋ยอาจารย์โลด
อืม
ประมาณ ถ้ายิปซัม 2-3 ถ้วยก็ประมาณใส่นั่นก็ฝาหนึ่งครับ
อ๋อฝาเดียวเอง
ฝาขวดเล็กๆครับ
เหรอ
ครับผม
โอ้ยใช้น้อยมากเลย
ครับผม
โอ้อันนี้คือผู้ใช้จริงๆนะเพื่อนๆน้องๆเขาใช้จริงๆก็
ถ้ามีกำมะถันก็ใส่กำมะถันเพิ่มด้วยก็ได้
อ๋อใส่กำมะถันด้วยได้
ครับผม
โอ้นี่เทคนิคนะมีเยอะไหมต้นแบบนี้ที่มีปัญหาแบบนี้
กำมะถัน ไม่ค่อยเยอะครับทั้งสวนก็มีแค่
อืม
3-4 ต้น 4-5 ต้นครับที่ว่ามันหนอนเข้าครับ
อ๋อ 3-4ต้น อ๋อมันเป็นเพาะหนอนใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ
โอ้ ส่วนต้นนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ต้อง เนาะคือมันก็อาจจะเป็นเพราะว่านะครับคือเนี่ยฮะ เขาเรียกว่า
ไฟท็อปขึ้น
ไฟท็อปนะ จริงๆตรงไหนที่มีความอุดมสมบูรณ์มันก็มีเชื้อพวกนี้อยู่แล้ว หนีไม่พ้นนะครับ โอ้โหโอเคเลยนะพี่กบก็ ขอทำคลิปนะฮะไม่ยาวมากนะก็เพียงเท่านี้นะครับเผื่อจะ ถือโอกาสทักทายพี่ๆนะ ผู้ชมทุกท่านด้วยนะไม่ได้เจอกันหลายวันคิดถึงทุกคนนะครับ นะฝากนะฮะ ติดตามแล้วก็ถ้ายังไงก็สั่งนะอาหารพืชจุลธาตุนะครับยารานะครับยิบซ้ำสารปรับปรุงดินนะฮะตัวนี้ก็มีตัวเร่งรากด้วยนะครับสั่งผ่านพี่กบได้เลยนะครับก็บริการเหมือนเดิมนะครับ โอเคขอบคุณน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อกรครับ
น้องกรณ์ขอบคุณน้องกรณ์ด้วยนะผู้ดูแลสวนของพี่ยศนะครับส่วนพี่ยศเนี่ยไม่ค่อยออกกล้องหรอกนะฮะก็พี่กบถือให้น้องกรณ์ออกกล้องดีกว่า โอเคขอบคุณมากครับเนาะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ